สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ไร่หนึ่งตะวันจะพามาดู การหาเก็บน้ำหวานของผึ้งนะครับ อันนี้เป็นดอกมะพร้าว ผึ้งเขาก็จะมา เก็บน้ำหวาน และเกสรดอกมะพร้าวนะครับ จะเห็นว่ามีผึ้งตอมดอกมะพร้าวอยู่ หลายตัว จะสังเกตเห็นที่ขาผึ้ง จะเป็นก้อนๆ ขาวๆ นั่นคือเกสรดอกมะพร้าวนะครับ ส่วนน้ำหวานผึ้งเขาจะอมกลับเข้าไปในรัง ก็จะอมน้ำหวานเอาไว้ เมื่อกลับถึงรังเขาก็จะบ้วนใส่รัง โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ